โหล แม่บ่ อันเป็ดเฮาเลี้ยงไว้หัน ยังอยู่หันบ่ขายเบิดแล้วบ่ ขายเบิดแล้ว ว่าสิเมื่อสงกรานต์ได้นี่ฮะ เบี้ยติดเขาไว้หั่นเด้ใช้ให้เฮาแล้ววะ เอายังบ่ใช้ปานนี้ เอาเห็นได้สิเมื่อสงกรานต์นี่หั่น บ่ให้เมื่อซ้ำ เอาลูกสิเมื่อยามพ่อยามแม่ดิ โอ้ยบ่ไปติดหนี้ไผดอก ฮะ บ่ให้เมื่อ โอ้ยคิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่เด้ซะ เอ้ยบ่ให้เมื่อก็บ่ให้เมื่อ